สวัสดีค่ะนั่งก็ตามมาแล้วค่ะ
คนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
คุณชอบเจ้าหญิง
ค่ะน้องสตาร์จะมา
ฉันอยากเป็นเจ้าหญิงที่น่ารักที่สุดบนชายหาดแห่ง
เล่นเกมนะคะเนี่ย
เล่นเกมเต้าหญิงเบบี้วัด
นี้
อ๋อ อ้าว
เสร็จแล้วค่ะ
กรุณาช่วยสระผมให้เจ้าหญิงกันเถอะ
ผมอะไรเนี่ยม้วนผมไม่ใช่เหรอหรือเอา
ใช้แหนบคีบสิ่งสกปรกออกให้เจ้าหญิง
ที่กบ ตุด
ทำความสะอาดไง
ทำความสะอาด เจ้าหญิงจะชวนหนูไปไหนแต่ว่าเจ้าหญิงดื้อจริงๆเลยไม่มดลังมดผืออะไรวะเนี่ย
<laughs>
มดลังหรือมดผือ
คืออะไรคะ
มดลังมดผือไงล่ะ ไม่ก็ยังไม่รู้น่ะ นั่นนะ
อ๋อยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
นึกว่าเสร็จแล้ว
มันมีอีก
ทำอะไรคะเนี่ยทำอะไร
ถากผม
ทูเหรอคะทีนี้
ใช่ค่ะถูก็ยังไม่ต้องเข้าห้องน้ำเลยเพราะว่ามันเสียเงินตังถือ
<laughs>
นะเต้าหญิงก็นี่คือห้องน้ำของเราแต่ว่าเรายังไม่ต้องเข้าไปนะคะเพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
มันอ่างใหญ่เกินไปค่ะมันก็เลยต้องออกมาข้างนอกค่ะ
อืมอันนี้คือทำอะไรนี่
หวีผมไงคะ
อ๋อหวีผมให้เรียบ
หวีผมให้เรียบถึงจะไม่มีผมยุ่งเหยิงตกกระปรกตกกระปรกเหมือนไอเจ้าหญิงคนอื่นบ้างนะ
อืม
ยังไงเจ้าหญิงยิ้มเลย
เสร็จแล้ว อ้าวเสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ก็มาแบ่งสีผมเจ้าหญิงกัน
เดี๋ยวเลือกก่อนเลือกทรงผมก่อน ทรงไหนดี
ตรงชายหาดนี่ไหม
นี่ไง
ตรงนี้เคยเห็นเหรอ
นี่แหละรวบผมต้องรวบผมขึ้น
แต่ว่าน้องเราก็เคยรวบผมเหมือนกันนะคะ
นะคะ
รวบผมยังไงล่ะ
เปลี่ยนสีผมเป็นสีชมพู
แล้วก็ชอบสีชมพูหนูแล้วมันจะชอบสีแดงไหมอ่ะ
ไม่โชว์อ้าว
อ้าว
อ้าว
แค่นี้
ไม่ ฉีดให้เต็มค่ะ
เพราะว่ามันฉีดให้เต็มไม่ได้มันฉีดได้แต่ตรงนี้เพราะว่าอันนี้มัน
อ้าว อาฉีดตรงนี้ไม่ได้เหรอข้างหน้านี่
ใช่ค่ะเพราะว่ามันไกลเกินไปมันอยู่ใกล้เกินไป
อยู่ใกล้ตา
ก็ ใช่ค่ะไข่ตา
โรยวิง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 
เฮ้ยอันนี้มันก็ใช้มันหนูหรือเปล่าอ่ะ
นี่ก็ไม่รู้สิคะผมเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วโอ้ย
เขาทำอะไรเขาส่งจุ๊บ
มาเพ้นสีเล็บด้วยกันเถอะ
เพ้นสีเล็บ
เพ้นสีเล็บ
ต้องตัดเล็บก่อนนะเดี๋ยวค่อยอันนี้ไงเดี๋ยวค่อยไอ
ทาสี
ทาสีที่เล็บ
อือฮึ
นะ ได้หญิงใช้สีอะไรก็ได้ นิ้วโป้งก่อนเลยนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะก็ทาลงไปเลย แล้วก็ทาลงไปเลยแล้วก็ทาลงไปเลยแล้วก็ติดสติ๊กให้เรียบร้อยแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ให้เรียบร้อย
<laughs> โอเค โอเคหรือยัง
โอเคแล้ว เราต้องติดตามติดแล้วเราต้องติดที่ม้วนๆแบบนี้เลยนะเอาสตรอเบอรี่ไหมนักตี มันเข้ากับพี่ฝนมาก พี่ฝนก็คือใช้สตรอเบอรี่นะ เอ้าใช้แม่คนยายเหลือเธอไว้
อืม
มีดาวเหมือนหนูเลยอะ
ไม่อันนี้มันเข้ากันเราเอาสีใหม่
มันเข้ากันมันก็จะเป็น แผลกันเหรอ
อือฮึ
หนูเคยเล่นเกมในแบบนี้มาก่อนเลย
นิ้วอะไรนี่นิ้วอะไรนิ้วอะไร
นิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้ดูไหน
เอาสีเดียวกันไหม
ไม่ เดี๋ยวมันจะเป็นแฝดกัน
เอา เอา คนละสีเหรอ
ไม่
อะไร
เอาอันนี้ด้วย
เอาสีชมพูดีกว่าให้มันเหมือนกันไง
ที่บ้านเรามีแต่สีชมพูเหรอ
ใช่
แล้วก็เลยต้องใช้สีชมพูตลอดเลยเหรอคะ
ค่ะ
น้ำไปเกรงใจใครดิ
อืม
แต่หนูช่วยไหมคะ
ช่วยอะไรคะ
ช่วยทำ
ช่วยทำทำไมนี่ไงแม่ทำได้อยู่
หนูคิดว่าต้องใช้อันนี้แล้วล่ะ หนูคิดว่าใช้ดวงจันทร์ดีกว่าน่ารักเหมาะ เสร็จแล้ว
ต่อไป
ต่อไปเฮ้ย
อะไร
หนูรู้ว่า
อะไร
ฮัมเมอร์เช็คกับฮัมเมอร์เช็คง่ายเป็นเพจการดอกหัว
เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นฮัมเมอร์เช็ค บ้านเราไม่เสียงานเต้าหญิง เงินยังมีแต่เงินเต้าหญิง เงินยังเรามีแต่ต้องการเต้าหญิง
โอ้โอ้โอ้
แล้วอัดคลิปไม่หยุดเลยเหรอคะ
โอ้โห เหลืออีก2 นิ้ว
เหลืออีก2 นิ้ว เมื่อกี้เนกาลองไปแล้วนี่คือนิ้วอะไรอ่ะ
นิ้วนาง
นิ้วนางอยู่ไหนนี่ค่ะนี่เหรอคะนิ้วนาง
ใช่ นี่
ค่ะ นี่เหรอคะ นี่เหรอคะ
อันนั้นนิ้วก้อยสิ
นี่เหรอคะ
อือฮึ นิ้วก้อยนิ้วสุดท้ายแล้ว
ยังไงหนูทำได้แล้ว
อือฮึ
นิ้วก้อยนิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะชุกชาไปแต่คือดูไหลชุกชาไปแต่ใจไหลใจไปก่อนนะสวัสดี
โอเค
ส
เรียบ ร้อยแล้วนะ
แล้วดูแล้วหนูจะไปกดล็อกกับเจ้าหญิงคนอื่นบ้างนะคะแม่
ยังไม่เสร็จสิคะเน่เจ้าหญิงคนนี้ก่อน
เดี๋ยวหนูค่อยแต่งตัวให้กับเจ้าหญิงคนอื่นเหรอ
และเครื่องประดับสวยๆให้ด้วย
เขาให้เลือกชุดให้เขากับเครื่องประดับ
คือบ้านเราสวยๆแล้วก็รองเท้าแก้วส้นสูง
เอ้าเราไปไหนนะชายหาดนี่นา
ชายหาดนี่นะ
เราต้องใส่ชุด
ต้องใส่ชุด
นี่มะ
ก็ใส่ชุดแบบนี้เหมาะอยู่นะ เนี่ยมันสั้นเกินไปหรือเปล่า
เอาก็จะไปชายหาดจะไปเล่นน้ำทะเลไงคะ
เอาดีดีกว่า เอารองเท้าแก้วด้วย หนูคิดว่าไปชายหาดต้องเอารองเท้าไหมคะ
เอาสิคะเอารองเท้าที่ถอดง่ายๆนี่ดีกว่า นี่
รองเท้าเซ็กซี่
รองเท้านี่ก่อนรองเท้าแตะ
รองเท้าแตะคิดว่าจะไปได้นะ
โอเคไหม
ก็ชีอยู่
โอเค เราไปกันเลยอะไรนี่เครื่องประดับจะใส่เครื่องประดับด้วยเหรอไปชายหาด
เครื่องประดับต้องถ่ายไปด้วยสิทำไมจะไม่ถ่ายล่ะทางอัตตาอายคนอื่นนะว่า พวกเราไม่แต่ง ว่าพวกเราไม่แต่งเครื่องประดับไปชายหาดเนี่ยทั้งนั้นเราก็จะลืมอะไรไปบางอย่าง หนูคิดว่าเอา
อันนี้ดีกว่าแม่ชอบอันนี้
หนูก็ชอบอันนั้นนะ เอาอันนั้นไว้สงกรานต์ด้วยกัน
นี่
เอาห่วงยาง
โอเคแล้วนะ
โอเคแล้ว
ไปเลยค่ะเจ้าหญิง
เต้าหญิง
ว้าวได้หัวใจเยอะเลยเนี่ย
โอ้ยเพื่อนคอมเมนต์กับหนูด้วย
โอ้โหได้10ดาวเลยได้10ดวงเลยได้หัวใจ10ดวงเต็มเลยนะเนี่ย
ใน6ดวงเลย
ค่ะทุกคน
ให้หนูแต่งกับเต้าหญิงอันหนึ่งมากอันนี้มันกดชื่อเหรอคะ
คุณชอบเจ้าหญิงคนไหน
ค่ะ
แล้วกดไปยังไงค่ะและปวดมันก็จะเป็นอะไรอะแม่
กดสิเอาอันอื่นอันที่ไม่ต้องซื้อไง
มาแต่งตัวให้เจ้าหญิงน่ารักกันเถอะ
เอากดลองได้ไหม
ไม่ได้
ต้องรอให้มัน
ฉันจะเป็นเจ้าหญิงที่น่าเอ็นดูที่สุดที่ริมชายทะเล
อัปเดตก่อน
อือฮึ
ล่ะ
มันเลย
พร้อมที่จะแต่งหน้าแล้ว
พร้อมที่จะแต่งหน้าแล้วแต่ว่าโอ้ยมันแม่นิดมันไม่อยากมองนะคะ
ทำไมคะ
นะคะก็มันอายไงแต่แล้วมันนี่มันมองได้
โอเคสวยแล้ว
เราต้องมักหน้าด้วยเหรอเนี่ยไปชายหาดเนี่ย เอาชมดีกว่า มันเติมน้ำปลาไปด้วย แล้วก็คนผสมไปเรื่อยๆต้องคนไม่ให้เยอะ
ผสมมาร์กหน้าเรียบร้อย้แล้ว
โอ
เอาทำดี
เกือบมันเน่าแล้ว เกือบมันจะเน่าแล้ว เราต้องมักหน้าผสมไปเรื่อยๆตอนนี้เต้าหญิงของเราก็เป็นเจ้าหญิงทงไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราไม่มักหน้านะคะเราจะใช้ผสมการเป็นที่มักหน้าแทนนะคะ
ๆอืม
ถึงการที่เรา ต้องทำอะไรเนี่ยอ๋อต้อง ทาอายไลเนอร์เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะเขาเป็นจิตติกเกอร์ที่ฉาตาบลุใจนะคะ
อันนี้ให้แต่งตัวไปไหนคะเนี่ย
ให้เขาก็ให้แต่งตัวไปชายหาดเหมือนแม่
อืม
ต้องใช้สีอะไรนะ ใช้สีเหมือนแม่ดีกว่าคิดว่าจะสวยดี ใช้สีอะไรเดี๋ยวแม่
นี่สีนี้
โอเคเดี๋ยวให้หนูซานะคะเป็นสีชมพูอ่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันพอเรียงเนี่ย
พอแล้วเต็มแล้ว
จะไม่เต็มเลยมันยังไม่เต็มปาก เสร็จแล้ว
อืม
ไม่ใช่ค่ะเขาต้องใส่อันตรงแก้มนะคะไม่ต้องใส่ตรงนี้นะคะควรจะเป็นเรื่องที่อาจจะบลูจะไปแล้วค่ะ
อืม อืมน่ารักเชียว
น่ารักเชียวไม่นี่เอาไหนคะเอานี่เหรอ
พอแล้วไง
โอเค
ทำเยอะไม่ได้
ให้เยอะก็ไม่ได้อย่าง
จะตลกมันจะตลก
มันตลกเหมือนที่หาตามบลูใจเหรอคะ
อือหือ
ฮ่า
มาเพ้นสีเล็บด้วยกันเถอะ
ให้สีเล็บ
อือหือ
เดี๋ยวรอให้เจ้าหญิงอื่นมาทำเล็บกระดาษของเราบ้างนะ นี่ไง เดี๋ยวเราจะใช้สีอะไรอ่ะอ๋อที่บ้านเราก็มีสีอื่น ที่บ้านเราก็มีสีอื่นนะคะ
อือหือ
นี่ไงเอาสีเหลืองต้องเอาสีเหลืองเหมือนกันนะคะ เขาว่าหนูจะชอบเขาว่าหนูชอบสีเหลืองทุกอันเลยหนูชอบเอาสายลุงดีกว่า
อืม
เอาอันนี้ดีกว่าสวยดีแล้วก็เอาสีชมพูด้วยกัน ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเราใช้สีฟ้าด้วยกัน เสร็จแล้ว อีกข้างหนึ่ง เป็นนิ้วชี้อยู่ไหนนิ้วชี้อยู่ไหนอยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะซื้อสบายดีคืออะไรซื้อสบายดีคืออะไรแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ลงไปเลยแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์ลงไปเลย ดูคิดว่าเอาสตรอเบอรี่ไหม ต้องเอาอันนี้ มันที่หาตาบลืมใจดิแต่ว่าที่หาตาบลืมใจต้องเอาตาตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าที่หาตาบลืมใจต้องเต้นด้วย
อือฮึ
นี่เรื่อยๆเรื่อยๆเลย ยังไง
อือฮึ
ถึงขั้นตอนที่เราต้องเอาอะไรเนี่ย นะ ต้องใช้สีแบบสว่างขึ้นด้วยนะแม่ สีสวยดี น้องกระต่ายยังไม่ได้เลือกอันนี้เลย เสร็จแล้วแล้วก็ตรงนี้ด้วย เป็นสีเหลือง หนูยังไม่ได้ลองอันไหน หนูยังไม่ได้ลองไอลายจุดนี้เลย
อืม
เราต้องลองคลิปด้วยนะเผื่อมันจะไม่เข้ากันหนูนะ เสร็จแล้วก็ ข้างอีกจุดท้ายคือนิ้วก้อยอยู่ไหนนิ้วก้อยอยู่ไหน อยู่นี่จ้ะอยู่นี่จ้ะแล้วก็ติดสติกเกอร์ลงไปเลยแล้วก็ติดสติกเกอร์ลงไปเลยแล้วก็ติดสติกเกอร์แล้วก็ติดสติกเกอร์ <laughs> มันขาอันไหนที่เรายังไม่ได้ลองอันนี้ดีกว่า เรายังไม่ได้ลอง เรายังไม่ได้ลองอันไหนอ่ะ อันนี้หนูลองไปแล้วเหรอคะ
อือฮึ ลองด้วยยัง
ใช้สีอะไรดี ไปแต่สีเดิมๆอ่ะแม่ทางนั้นใช้สี
เออก็เอาไปเลยนี่ไงสีชมพูเออ
นี่ไง อ้าวเราทำสองข้างไม่ตั้งแต่ไหนเนี่ย
เราทำไม่ทำข้างเดียวแต่มันก็เหมือนกันไง
เหรอ
อือฮึ
โปรดช่วยฉันเลือกเซ็ตเสื้อผ้าสวยๆด้วยนะ
เขาบอกว่าต้องใส่ชุดชายหาดเหรอคะ
อ้าวตกลงเข้าไปไหน
ไปชายหาดแม่นั่นแหละ
อืม
เจออะไรเห็นไหม
อืม
ชิ้น
อือฮึ
นี้สวยมากอ่ะ หนูจะบอกว่าไปชายหาดต้องใส่อะไรอ่ะ
ใส่กางเกงก็ได้กระโปรงก็ได้
กระปุกนี้ดีกว่า
อือฮึ
ต้องเอาอันนี้ด้วย เอาแค่อันนี้ไงดีกว่า เอานี้ดีกว่าแม่ถอดก็แค่แป๊บเดียวเฮ้ยเอารองเท้าแต่งก่อนแม่ดีกว่า เป็นเครื่องประดับด้วย ต้องไม่ใช่ปลูกค่ะ กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง เอ้ย อันนี้ได้มาหมกไหมเนี่ย ต้องถ่ายแว่นตาเหรอคะ ต้องถ่ายแว่นตาถ่ายอะไรก็ได้เหรอคะ
ค่ะ
งั้นหนูเลือกที่คาดหูเหมือนกัน โอ้ย
อืมได้หัวใจกี่ดวง
ตาเยอะเลยไปถึง6ดวงแม่เลย
เก้าดวงโอ้
9ดวงเลยอ่ะ
อืมเก่งมากค่ะโอเคค่ะสำหรับเกมนี้น้องชะตากับแม่นิดขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเล่นเกมใหม่นะคะ
โอเคค่ะ
ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นเกมใหม่
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย จะปิดกล้องก่อนนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องสตาร์ด้วยนะคะ